ฉีด บี เอ็ม นะครับ ก็ test ซี ซี ดูแล้ว ซี ซี ค่อนข้างจะปกตินะครับ ส่วนตัวไหลกลับก็ อันนี้ครับ ดูไหลกลับก็ โอ้โห ก็เร็วอ่ะ ไหลกลับเร็วมากนะฮะ โอ้โห ไหลกลับเร็วครับ บังเอิญครับสองคัน มาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แต่คันนี้ยังหล่อครับ BMW ก็หล่อมันก็แหละ หล่อคนละแบบ อันนี้ก็เป็นการถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ออกมานะครับ เพื่อเตรียมการรอซ่อม ปลายหัวฉีดตัวนี้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว น้ำมันเยอะเหลือเฟือ แต่ไหลกลับอะไหลกลับเร็วแต่น้ำมันขนาดเนี้ย ผมว่ามันก็ไม่เยอะนะ ดีไม่ดีปลายอาจจะน้อยเลยนะ เพราะควันไม่ดำมันเป็นไปได้ไงวะ ก็นี่คือชิ้นส่วนนะครับ เป็น บี เอ็ม สองชั้นนะครับ บางรุ่นเป็นสามชั้น บางรุ่นเป็นชั้นเดียวแล้วต่อด้วยลูกหมดแตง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 อ่ะอันนู้นกำลังถอดอีกหนึ่งหัวครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับกำลังจะขันเข้าที่นะฮะ ปลายไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ปลายไม่ได้เปลี่ยน อันนี้นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จหัวฉีด BMW เอฟ สิบ นะฮะ ก็ไหลกลับ กลับมาแล้วมันยังไม่ลงเลยนะฮะ ถ้าเปรียบกับตอนแรก ก็อันนี้แหละครับ สาเหตุหลักๆ ก็โดยการเปลี่ยนชุด control valve นะครับ ฉีดปกตินะครับ เดี๋ยวไปดู ซี ซี ฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุด control valve นะครับเรียกหนึ่งสองชั้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็สดๆเลย เดี๋ยวถ่ายวันนี้โพสต์วันนี้แหละ นี่ใจถึงพอ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน สาม ก็ BMW เอฟ สิบ นะครับ เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันว่าเป็นอย่างไรมานะครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับผมเฮียมาจากแถวไหนฮะ
อ่าแถวสายสองเนี่ยแหละครับ
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วก็หลวมตัวบอกทางเขาตลอดเลย <laughs> เออรถเป็นยังไงมาเฮียอาการ
อาการสะอึกครับ รถควันดำสะอึกแล้วก็วิ่งไม่ค่อยออก
วิ่งไม่ค่อยออกเนาะ
อ่า
นะครับ ก็ตอนนี้หลังจากซ่อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง หลังจากซ่อมไปแล้วเป็นไงบ้างครับเฮีย
ลื่นขึ้นครับเหยียบคันเร่งลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ไม่มีควันดำละควันดำน้อยลง
ว้าว นี่ก็คันนี้นะฮะ เช็คหัวฉีดครับ ออกมาปรากฏว่าหัวฉีดไหลกลับเร็วอย่างที่เห็นนะครับ กับหลังทำมันก็จะไหลกลับนิ่งๆ เหมือนปกติแหละครับ บี เอ็ม Benz คือจะพูดยังไงเดียมันพูดบ่อยแล้วจนมันชินแล้วนะครับ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้ฟัง ก็เป็นปัญหาหลักๆ หัวใจหลักๆของรถ common rail ก็คือระบบหัวฉีด common rail นะครับ และมีปั๊มระบบควบคุมแรงดันต่างๆนะครับ ที่มันสึกหรอ คันนี้ก็ยังมีซ่อนอีกหนึ่งปัญหานะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ก็ขอบพระคุณเฮียนะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมเฮีย
อ่า
น้องๆทำงานกันเร็วอะไรไหม
ทำงานเร็วมากไม่ตอนแรกเห็นบอกว่าจะเสร็จหกโมงนี่ไม่ถึงไม่ถึงสองสามชั่วโมงก็เรียบร้อยละ
เออชั่วโมงกว่าๆ
อืม
ครับพอเข้ามาตอนบ่ายสามไหนจะลองรถอีก
ใช่ใช่
ครับผม ก็ขอบพระคุณ
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
หัวฉีด BKK ครับ
ครับผม
เยี่ยมจริง
ครับก็ขอบคุณนะครับร้านอยู่พุทธมณฑลสายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับเฮีย
ขอบคุณครับ